อุ้ย โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านครับ เนาะ สวัสดี เอฟ ซี พี่ต๊ะหกล้อซิ่งทุกคนครับ อ่ะวันนี้ผมก็กำลังเดินทางกลับนะครับ จากอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ผมก็ มา หาเลาะๆเละๆนะมันนี่ครับพี่น้องได้สองสามวันแล้วนะครับ วันนี้ก็ อ่ะกลับบ้านแล้วพี่น้อง นะครับเนาะ อันดับแรกเลยผมมาหานะครับ ตั้งใจมาหาอาจารย์ออสนะครับแม่แตงนะครับ ก็ พ่อกับแม่ฝั่ง แม่แตงนะครับเนาะพ่อตาแม่ยายฝั่งอาจารย์ออสก็ ต้อนรับเป็นอย่างดีครับนะครับเนาะทั้งกับข้าวกับปลานะครับเนาะแกก็ให้ผมพักผ่อน อยู่ที่บ้านนั่นแหละ แต่ก็รู้สึกเกรงใจครับ <laughs> นะครับเนาะแต่ก็ต้องขอบคุณไปยัง ฝั่งพ่อตาแม่ยายอาจารย์ออสด้วยนะครับ ที่ ดูแลแล้วก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับผมนะครับเนาะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณไปยังทีมงานเสียโบ๊ทครับ เสียโบ๊ทเจ๊แฟงนะครับ ทีมงานเสียโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะครับผม แล้วก็ ทีมงานนะครับ จันน็อตนะครับ จันปอยฝ้ายแล้วก็ จันโปเนาะแล้วก็ ทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับเนาะเออก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับเป็นกันเองมากนะครับเนาะเออ อย่างน้อยๆก็มาได้รู้จักกันนะพี่น้องเนาะ ตั้งใจจะมาเล่นก็ฝั่งนี้เขาก็ ก็โอเคครับดีมากเลยนะครับเนาะผมมากับบ่ได้มีหยังติดไม้ติดมือมาฝากเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขออภัยด้วยเด้อ <laughs> ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามาแบบ มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยพี่น้องกะว่าจะมาก็ขับรถมาเลยนะครับเนาะมาบ่ได้บอกอาจารย์วัดเด้อพี่น้องเด้อกะว่าสิมาเล่นน้ำก็ได้ นะครับเนาะกะ ได้มาเล่นมาหัวน้ำทีมงานอยู่ยกมือนึงแล้วก็ มือหลังครับผมก็ได้ไป หาเอ่อน้ำซิ่งซุปเปอร์ยาวนะครับทีมงานเสียยาวเนาะไปหาฮีเปียวไปหาเสียยาวนะครับผม ก็ฝั่งเสียยาวก็เป็นกันเองครับพูดคุยสนุกสนานนะครับเนาะ ขอบคุณไปยัง เสียยาวแล้วก็ เฮียเปียวด้วยนะครับผมที่ให้โอกาสผมได้ไป เยี่ยมยามทำข่าวเนาะพี่น้องเนาะกับบ่ได้มีหยังหลายดอก เอ่อล่าสุดก็ แวะมาหานะครับสาวสวยเมืองศรีบุญเรืองนะพี่น้องนะ ก็ สาวดำซิ่งนะครับ สาวดำซิ่งศรีบุญเรืองนะครับเนาะหรือว่าสาวนุ้ยนั่นเองโอ้ เฒ่าแก่ครับพี่น้อง เฒ่าแก่รถไมคโคร เรากับผู้งามผู้งามดอกสันดอกวะ ไปหาก็ ว่าจะแวะไปถ่ายคลิปครับ ก็ เป็นกันเองครับสาวนุ้ยนะครับผม เออเรากับผู้ดีผู้ดีดอก โอ้น้ำกับทั้งบอกทั้งยายแล้วพี่น้อง <laughs> เออก็ต้องขอขอบคุณไปยังเสียนุ้ยนะครับแล้วก็ทาง ทีมงาน สาวนุ้ยโอ้เสียนุ้ยเป็นว่า นะครับเนาะต้องขอบคุณไปยังทีมงานด้วยนะครับผมโอ้ มาได้เห็น บ้านเห็นซองเพิ่นกะ ดีใจแล้วพี่น้อง มาเล่นมาหัวกับพี่กับน้องทั้งพี่แน่เห็นบ้านเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นพุ่นเห็นภูเขาไว้ข้างหน้าพุ่น <laughs> ไม่เคยได้มาไกลถึงนี่สักทีนะพี่น้องนะ ได้มาทางนี้ทางพี่ๆน้องๆทางศรีบุญเรืองก็ ต้อนรับอย่างดีครับผมเพราะว่าสิเป็น พ่อแม่ทั้ง พ่อตาแม่ยายของอาจารย์ออดเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเสียโบ๊ทครับจีแฟงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทีมงาน ดีครับ โอ้นัวหัวมวนไปไสก็ไปพี่น้องโอ้ แล้วก็มาทีมงานล่าสุดครับ สาวนุ้ยครับ ผมมีหยังมาฝากเลยพี่น้องกะว่า รอบหน้าก็ จะเดินทางมาหาอีกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ไกลบ่ไกลดอกสามสี่ร้อยโลพี่น้อง ก็มาเล่นครับ อยู่แต่ทางบ้านกะ เดิมๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายกะคิดว่าจะออกมาข้างนอกแบบว่า พอได้เห็นนั่นเห็นนี่แน่แปลกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่แต่แถวบ้านก็ทีมงานก็มีแต่ คือ ไปถ่ายบ่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ลองออกมาข้างนอกดูเผื่อพี่น้องๆจะชอบจังสีนะสนองว่า ก็จักสิไปไสพี่น้องเลยว่ามาหาอาจารย์ออดมาอยู่พี่กะตั้งแต่ปีใหม่ เออก็แวะมาเล่นน้ำคิดฮอดคิดถึงนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็ได้ออกเดินทางแล้วครับกลับบ้านเนาะครับพี่น้องมาได้อยู่นี่ก็ได้อยู่สามมื้อครับ สามมื้อสองคืน นะครับเนาะโอ้ก็ดีใจหลายเดี๋ยวมาเห็น พี่เห็นน้องทั้งพี่เห็นบ้านเห็นเมืองเพิ่น <laughs> ก็แยกย้ายเมื่อกี้ครับ มาหาสาวนุ้ยแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับเนาะ โอ้ขอบคุณหลายๆเสียโบทกับตอนรับเป็นอย่างดีครับผม กับเขาวกับน้ำเพิ่นก็ซื้อหามาไว้ถ่าได้กินข้าวน้ำเพิ่นอยู่ดอก แต่เมื่อคืนเพิ่นว่าไปซื้อหมูซื้อหยังมากอะโอ้ขออภัยหลายๆเด้อเสียโบทเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิ มาเปลืองกับข้าวกับน้ำไหม <laughs> ตอนนี้ก็ น่าจะบ่ายๆแล้วครับ เดินทางกลับบ้านน่าจะประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับ สี่ห้าชั่วโมงนี่แหละ ไปฮอดบ้านก็สิดึกสิดื่นพุ่นล่ะพี่น้อง เนาะ ว่าสิออกแต่เที่ยงเพิ่นก็ว่า อย่าฟ้าวกลับอย่าฟ้าวกลับ <laughs> ก็เลยให้เพิ่นพามาหาสาวนุ่ยครับเนาะพอดีเพิ่นฮู้จักกัน เออ ก็เลยได้คำจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยัง ผมก็สิค่อยๆไปละพี่น้อง บ่ได้ไปบอกฮอดเสียเหงาล่ะบ่เป็นหยังดอกเนาะบอกผ่านวิดีโอนี้ก็ได้ขอบคุณไปยังทุกทีมงานนะครับที่ผมได้เดินทางไปเยี่ยมยามถามข่าวเนาะพี่น้องเนาะเออ ก็ดีใจหลายครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมก็สิมาใหม่ เนาะพี่น้องเนาะ สิมาเล่นน้ำใหม่ สนุกสนานครับอยู่ทางพี่โอ้มวนมวนมวน <laughs> เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ผมก็ เนาะ ถือโอกาสขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะครับที่ ได้ อยู่น้ำกัน ภายในสามมือนี้เนาะครับเนาะเออขอบคุณหลายๆ ที่ต้อนรับเป็นอย่างดีครับเป็นกันเองครับผมได้ หูจักมีคนหูจักแปลกๆใหม่ๆไปก็ดีขึ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ มาแบบเร่งรีบครับมาได้สองสามมือพี่น้องก็ ถือว่าคุ้มค่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่มา เบิ่งน้ำจิตน้ำใจพี่น้องทางพี่ก็โอเคครับผม พี่น้องทางพี่ก็ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม ตอนนี้ก็น่าจะ บ่ายสามแล้วครับอีกสี่ชั่วโมงครับผมจะต้องเดินทางต่อนะครับผมเจอสิฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะเจอสิฮอดบุรีรัมย์ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องสิเบื่อเอา ก็เอาพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะเอาสุดท้ายนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณไปยังทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาโอกาสหน้าฟ้าไม่ว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวขับรถก่อนเนาะครับเนาะเอา โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับผมขอบคุณจากใจจริงครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ